คุณฟังนะคนมีเสน่ห์ ที่สุด คือคนที่ ไม่ว่าร้ายใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร อยู่ให้เขารัก จากไปให้เขาคิดถึง ถ้าคุณเป็นคนที่ผู้ชายคิดถึงคุณ แล้วมีแต่สิ่งดีๆเสมอ ตัวเขา จะรู้สึกผิด จนวันตาย คุณไม่ต้องทำอะไรคุณไม่ต้องด่ามัน คุณไม่ต้องอะไรเลย คุณดีกับเขาเสมอ แล้ววันที่มันมีสติตื่นรู้มันจะรู้สึกว่ามันพลาดอะไรบางอย่าง ที่ดีที่สุดจากชีวิตของมันไป บางครั้งเขาไปแอบกุ๊กกิ๊กกักก๊กเก๊กเก๊กอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้ เพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมง แต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนน่ารักเป็นคนดี เป็นคนที่คุยกับเขาตลอดเวลาดีแบบไหนไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาจะเป็นฝ่ายเสียดายเรา ในหัวสมองให้เขาจำอย่างเดียวเลยว่าคุณเป็นคนน่ารัก นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายแม่งโคตรเสียดายคุณ แต่ถ้าคุณทำให้มันเกลียด แต่ถ้าคุณด่ามันแบบทำไม่ดีกับมัน เขาไม่จำ เขาคิดว่า ก็สมควรแล้วที่ออกจากชีวิตคุณ ก็สมควรแล้วผมไม่ได้รู้สึกผิดอะไร เพราะกริยาที่คุณตอบโต้มา มันก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ดีเขาทำกัน หนูชอบคำนี้จังค่ะอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึงใช่คำนี้ทำให้รู้สึกว่าเรามีค่ามากใช่ คุณดูแม่แอปทักษะออนคุณดูแม่แอปทักษะออน งานศพของพ่อตัวเองสามีเก่าก็มา แฟนใหม่ก็อยู่ด้วย อบอุ่น สามีเก่ามาทุกวัน มันเลิศ นี่คือผู้หญิงที่มีเสน่ห์เลิกลากันไปเขาก็ยังรู้สึกดีกับเรา เขาก็ยังน่ารักกับเรา ไม่ใช่เลิกลาไปแบบดีแล้วออกจากผู้หญิงคนนี้ ดีแล้วกูคิดดีแล้ว ถูกปะ แล้วถ้าเขามีเมียน้อยเขาแอบกิ๊กกับผู้หญิงคนอื่น คุณ feel เมียน้อย feel ผู้หญิงที่จะแย่งมือที่สาม กับแฟนคุณนะ เขาดีได้นานแค่ไหน ของใหม่มันดีได้นานแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ แสดงออกตัวตนออกมาสันดานของมันออกมาสันดานพวกผู้หญิงชอบแย่งคนอื่น สันดานผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอ มันคิดดีไม่ได้เลย ยังไงเขาต้องเสียดายคุณ คว้าเพชรไปเอากรวด นี่คือขั้นกว่าของผู้หญิงที่มีเสน่ห์
ผู้หญิงเลอค่ามหาราณี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด